สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครเมลิซ่านะครับผมในตำแหน่งของเลนทองนั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทางเมลิซ่าได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทางเมลิซ่านะครับผมและก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทางเมลิซ่าได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทางเมลิซ่าได้นะครับตัวละครตัวแรกนะครับนั่นก็คือฮายาบุสะนะครับเพราะว่าตัวละครฮายาบุสะเนี่ยเข้าถึงแนวหลังได้ค่อนข้างดีนะครับมี skill สองนะครับทำให้ตัวละครฮายาเนี่ยค่อนข้างพิวนะครับสามารถเอาไปใช้หนีได้นะครับหรือว่าสามารถเอาไปใช้ล้วงก็ได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่จังหวะเลยนะและตัวละครฮายาบุสะนะครับยังสามารถทำ damage ใส่เมลิซ่าขณะที่เมลิซ่าอยู่ใน ulti ได้ด้วยนะด้วย skill ulti ของฮายานั่นเองนะครับผมทำให้ตัวละครเมลิซ่าเนี่ยค่อนข้างกลัวฮายาเลยนะครับตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทางเมลิซ่าได้นะครับนั่นก็คือมาทิสนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่ามาทิสเนี่ยมี skill สองนะครับที่สามารถต้านทาน ซี ซี ได้นะทำให้ตัวละครมาทิสเนี่ยไม่ค่อยกลัววง ulti ของเมลิซ่าสักเท่าไหร่นะครับทำให้เมลิซ่าต้องเลือกนะครับว่าจะอยู่ในวง ulti ต่อหรือว่าจะเดินออกนะครับเพราะว่ามาทิสเนี่ยก็มี damage ที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับแต่ยังมี ซี ซี ที่สามารถเอาไว้ขัดจังหวะได้ด้วยนะและเป็นตัวละครที่มีความถึกระดับหนึ่งเลยนะครับถึงตัวละครมาทิสเนี่ยอาจจะไม่ได้ไวเท่าฮายานะครับแต่ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่ากลัวมากนะใน team fight นะครับเพราะว่าถ้าปล่อยให้มาทิสได้ kill แล้วเนี่ยพี่แกจะไหลต่อนะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางเมลิซ่าได้นะครับและต่อมานะครับนั่นคือไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทางเมลิซ่านะครับผมไอเทมที่ไว้ป้องกันชิ้นแรกนะครับชุดเกราะใบมีดเกราะโบราณวายุพิภพและต่อมานะครับนั่นคือไอเทมที่ไว้แก้ทางเมลิซ่านะครับผมไอเทมที่ไว้แก้ทางชิ้นแรกนะครับง้าวทะเลคลั่งโล่ผู้พิทักษ์คาถาแห่งเปลวไฟก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางเมลิซ่าได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันและแก้ทางเมลิซ่านะครับผมเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมเมลิซ่าที่ผมจะเอามาเล่นในตานี้ก็จะเป็นเมลิซ่าสาย cri นะครับผมแล้วก็เอาเป็น spell กระตุ้นมาด้วยนะไม่ได้เอาเป็น flick มานะครับแล้วยังมาเจอหลิงกับบาดังอีกนะจริงๆหลิงเราก็พอหลบได้อยู่นะถ้าผมไม่ลนนะครับแต่ถ้าลนมาใช้ skill พลาดก็เรียบร้อยนะครับ
この子がいる限り
และไทเกียวเราไปประจำจุดที่เดิมนะครับต้องบอกว่าแผนนี้จริงๆผมก็ไม่ได้ใช้บ่อยนะเพราะว่าโอกาสพลาดมันก็ค่อนข้างสูงนะครับแต่ถ้าเขาไม่ได้เช็คนี่น่าจะโดนนะ
私は大丈夫。
และลงฝ่ายตรงข้ามเป็นฟอร์ลินด้วยนะครับ
私をいじめたやつには
ออสมาแล้วครับ
一生後悔させてやるわ。
อ้าวแล้วไม่มีใครเช็คเรียบร้อยครับไถสอง อ้าวแล้วค่อนข้างเจ็บนะฟอร์ลินไม่กลับโดนนะครับเรามีกระตุ้น
行きなさい。
ตีตุ๊กตาเอาฮะ ไปก่อนหนึ่ง
ついてきなさい。
ได้ไหมคอร์ส โอ้โห และ damage ไม่พอ เกือบได้นะ คอร์สเหลือนิดเดียวครับ แต่เหมือนไทเกียวเราจะไปล้วงคอร์สนะ
ついてきなさい。
แต่น่าจะยากนะครับ ด้วยความไวของคอร์สแล้วด้วยนะ
生と死の距離は思ってる以上に短いの。
สักทีอือหือฟอรินเข้ามานะครับถอยก่อนก็ได้นะ
針と糸で簡単につなげてしまうくらいにね。
เมื่อกี้ฟอรินเขาน่าจะประมาท damage ของผมไปนะ
ついてきなさい。
เขาคิดว่าผมไม่น่าปิดเขาได้นะครับ ก็เลยไม่ได้รีบกลับนะ แต่เรามีกระตุ้นนะครับ
いい子は本当に騙されやすいのよね。
เดี๋ยวตอนนี้เราออกไปรองเท้าเกาะดีกว่านะ อ้าวมีปลาพิเศษเกิดพอดีครับ ไปเก็บก่อนนะ การโดนป่าเขาแย่งนะครับ
怖いよ。
หลิงเขาน่าจะจบบนนะ
引っかかった。
ไปสวยครับ ทำให้เราฉีกระยะได้นะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นคือมีสิทธิ์ที่เขาจะเล่นเราสุดนะครับ
行きなさい。
หลิงเขายังไม่ไปเต่านะ แต่ด้วยความที่ตัวละครหลิงมันค่อนข้างเร็วนะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ
今の
เอาปูเลยแล้วกันนะ
ついてきなさい。
ดูว่าคอร์สเขาจะมาแย่งหรือเปล่านะครับ
お金を払えば何とかしてあげるわ。
และเหมือนคอร์สจะไม่แย่งนะ
うまくいくかどうかはあんたの運次第だけど。ね。
เลือกเคคีฟนะ เอาแล้วเขาเปิดผมเลย
次当てするわよ。
โอ้โห แล้วผมจ่ายหมดแล้วด้วยไง
あの人たち、
แต่เขาก็ต้องยอมจ่ายแก้แค้นนะไม่งั้นก็โดนกระตุ้นผมนะครับ
捨てられたボロ人形みたいでかわいそうね。
อ้าวไทเกียวเราได้บัฟด้วยนะ ใจเย็นนาน่า จ่ายสมุดเลยครับนาน่า
喋れるものはみんな一切信用できないわよ。
ได้นาน่าแล้วครับ ถอยก่อนนะ มาเติมหรือเปล่าหลิงหรือไง น่าจะไปเอาบัฟม่วงต่อนะครับ เพราะว่าเพิ่งโดนไทเกียวลาดบัฟไปนะ แต่มีสิทธิ์ที่เขาจะมาเติมต่อเหมือนกันนะ
この針、
เอาแล้วหลิงไปล่างแทนครับ
何に使うと思う？
เขาเรียกว่าเปลี่ยนเป้าหมายไหม เอาแล้วตายด้วยเรียบร้อย พอไปเลนกลางนะครับ เหลือฟอรินการป้อมนะ
商品を売るのは下手だけど、
และกลับมาทันหรือเปล่า
喧嘩を売るのは超
ฟอรินแช่คีปหรือเปล่า
得意だよ。
และเหมือนจะไม่ได้แช่คีปนะครับ งั้นผมก็มาตีปูก่อนนะ เดี๋ยวรถเข็นเขาก็มานะครับ
これは戦いごっこか何かかしら？
เดินมาอย่างนั้นโดนนะ อือหือแต่ด้วยความที่เขาเป็นคอนะ แล้วผมขอไม่รีบโผล่ map นะเพราะว่าจะรอดูหลิงนะครับว่าเขาจะมาเล่นที่เลนเราหรือเปล่านะ แล้วไทเกียวหาให้ด้วยนะ เต่าจะเกิดแล้วนะหลิงเอาไงไปเต่าหรือเปล่า เอาแล้วหลิงอยู่บัฟส้มครับ เปิดได้ไหมเพื่อน พอลินเข้าบัฟเรียบร้อยครับ โอ้โหโดนสโล ยังหนืด เมื่อกี้หลิงเขาได้บัฟส้มนะ
ついてきなさい。自分の生き方は自分で決めるわ。
เอาโดนนะเพื่อน
ついてきなさい。
เมื่อกี้ไทเกียวเราจ่ายฟิกเลยนะ แต่ damage ไม่พอนะครับ ในเหมือนเขายังไม่กลับครับคอส แต่เดียหลอดเราใกล้มาแล้วไง รอเลยครับ
ついてきなさい。
สวยครับ โดน slow นะเดินมา เมื่อกี้ฟอร์ลินเขาเสีย flick แล้วนะครับแล้วก็ตายด้วยนะ ต้องบอกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ
口
อย่างนี้ก็เอาป้อมต่อได้เลยนะ ซึ่งเกิดมายังไงก็มาไม่ทันนะครับ
You destroyed a turret. ついてきなさい。
เกือบโดนปิดหรือเปล่าเดียหลอด ป้อมกลางได้ไหมเพื่อนอย่าได้ป้อมกลางนะ ระวังนาหน้านะครับ โอ้โหไม่เสีย passive
大切な人も
อุตส่าห์จ่ายซะครบเลย
大切にしてくれる人も
กาจะเอา passive นาน่านะครับแต่ฟอร์ลินเขาฮิวขึ้นมานะ เสียป้อมบนแน่ครับ ไปไม่น่าทันนะ เต่าใกล้เกิดครับ มะม่วงหลิงยังไม่เอาด้วยนะ อ่าแล้วหลิงเจ็บจัดครับยืนรอบนกำแพงแน่นะตรงนี้
あら大変。中身がこぼれちゃってるわ。
และหลิงไม่ได้ buff นะแต่ก็ต้องระวังหลิงเขามา buff เราด้วยนะครับ แต่ข้างหลังได้หรือเปล่า โอ้โหเขารู้ตัวนะรีบออกกันหมดนะครับ อย่างน้อยก็ได้หลิงนะ บาดังอย่างที่บอกนะครับระวังบาดังไว้ด้วยนะ มีฟิกหรือเปล่า แต่เหมือนจะยังไม่มีครับหรือว่าไม่ใช้ก็ไม่รู้นะ
そのうるさい口縫い付けるわよ。
เดี๋ยวไปการเล่นบนก่อนนะครับเพราะว่าคอเขาดันยาวนะ กลับมาหรือเปล่า กลับมาด้วย เมื่อกี้ item sup เด้งด้วยนะ และหลิงเหมือนจะดันป้อมแล้วนะครับ อ้าวได้หลิงสวยนะ กำลังไปครับ
針には触るなってお母さんに教わらなかったの。
แต่เหมือนจะมาไม่ทันนะศัตรูแยกย้ายกันไปแล้วนะครับ ถ้ามีใครฝืนมากันป้อมน่าจะโดนนะครับแต่เขาก็น่าจะไม่มากันนะเพราะว่าเพื่อนเขาตายกันสองคนด้วยนะครับแถมเรามีไทเกียวรอซีซีอยู่ด้วยนะน่าจะต้องปล่อยป้อมให้เรานะครับ
今のインドは針の先回るって言葉。
แล้วก็ไปกันในบ้านเอาแทนนะครับ เพราะดูเหมือนจะดันบนยาวนะเราเอาล่างสวนเลยนะถ้างั้น ได้ไหมบารัง อ้าวจ่ายฟิกอย่างนี้คุ้มนะ บารังไม่มีฟิกแล้วนะครับอย่างน้อยก็ไม่ต้องกลัวนะ เปิดหลอดได้อย่างสบายใจ งั้นเดี๋ยวเราเปิดหลอดล่อไว้นะ แต่เอาคนก่อนนะครับ ไม่กล้าตีตายอยู่แล้วนะหลอด เพราะว่าป่าเราอยู่บนด้วยนะครับ มี buff damage มา อ่าเรียบร้อยโดนไทเกียวเอาไปแล้วนะไทเกียวเราน่าจะกลัวฝ่ายตรงข้ามมาแย่งนะก็เลยรีบเก็บนะครับ เพื่อเรามากันครบแล้วนะครับรอบนี้เอาหลอดเลยนะศัตรูเขาน่าจะไม่กล้าเข้ามานะครับเพราะว่าตานี้เขาไม่มีแท้งด้วยนะแล้วก็บาดังเนี่ยเพิ่งจ่าย flick ไปนะครับ ต้องบอกว่ามาเสีย flick ในจังหวะที่ศัตรูเอาหลอดเนี่ยลำบากเลยนะครับ แล้วโผล่ map กันสามคนครับ ป่าไม่น่ามีใครนะ และนาน่ามี passive ครับเอาก่อนเลยแล้วกัน แน่ได้ครับ โดนตันฟอริน แล้วมาซะเยอะเลยนะครับ ค่อยๆเล่นนะครับ โอ้โหบาดังเขามี ulti การซีซีไทเกียวไถด้วยนะครับอย่างตึงนะครับบาดัง แล้วประเด็นคือไทเกียวเรา flick ไถด้วยนะ หลอดมาแล้วครับอย่างนี้ต้องได้ป้อมกลางนะ อ้าวแล้วหลิงสวนจะกลับไปเอา buff หรือเปล่า งั้นเอาป้อมล่างก่อนแล้วกันนะครับ เขาน่าจะเอา buff อยู่นะถ้าเกิดว่า buff เขาเพิ่งเกิดนะ
あら大変。
中身がこぼれちゃってるわ。
อ่าแล้วไม่มีสงสัยน่าจะยังไม่เกิดนะครับแล้วบาดังใช้ ulti ไปแล้วนะคอร์สก็จ่ายแก้แค้นแล้วด้วยนะครับ ผมอยากยื้อรอกระตุ้นนะกระตุ้นผมใกล้มาแล้วนะครับ มุมเราค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แล้วกระตุ้นผมอีกหนึ่งวิ โอ้โหโดนหน้าพอดีอีกไม่คุ้มเลยครับอย่างนี้ปล่อยเลยนะ เอาลิงมา
これ離れてちょうだい。
และเหมือนไม่มี skill จะเล่น
ついてきなさい。
โดนล้อมแล้วครับผม
ついてきなさい。
โอ้โหไม่รอดบาดังต่อยอัดกำแพงงี้ โอ้โหแล้วเมื่อกี้นี่คือไม่น่าเลยนะอุตส่าห์จ่ายกระตุ้นนะครับเตรียมพร้อมเลยนะ
そんなものを気にするなんてお堅いな。
โดนหน้าวาง skill สองใส่เรียบร้อยครับไม่ต้องเล่น
ついてきなさい。
แต่เหมือนเพื่อนจะบวกกันแล้วถอยกันไหมเพื่อน
ついてきなさい。
ใจเย็นนะหลอดใกล้เกิดนะครับหลิงเขาอยู่ล่างด้วยนะ น่าจะดันป้อมส่วนนะครับ อ้าวแล้วเจอคอร์ส ให้ลิงไปแล้วด้วย
ついてきなさい。
ได้คอนะ ไหลยาวครับ
ついてきなさい。
เราตามถึงครับนาน่า นาน่าจะจบได้นะไปเลยครับทีเดียวไม่ต้องหลอดเพราะเหลือหลิงนะครับกับฟอรินนะบาดังเขาใกล้เกิดนะครับต้องให้เทเกียวเล่นให้ครับ
してあげるわ。
ล็อกป้อมครับ
うまくいくかどうか次当てするわよ。
นึกว่าจะต้องเอาหลอดก่อนนะไม่งั้นจบไม่ได้นะครับแต่เมื่อกี้เห็นคอร์สพอดีนะและคือคอร์สเขาใช้ลิงไปแล้วด้วยนะก็เลยเลือกที่จะตามเลยนะครับแถมไทเกียวเรามี flick ด้วยนะครับก็เลยจับคอร์สได้เลยนะ และคอร์สเขาคงไม่คิดว่าเขาจะโดนนะเพราะว่าเขามีลิงนะครับแต่ตอนนี้เขาก็เล่นค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าตีนูนไม่มีแทงเลยนะบาดังก็ออกเข็มขัดแค่ชิ้นเดียวนะครับไม่ได้ full tank นะทำให้การเดินเช็คป่าหรือว่าการคุมพื้นที่เนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับตอนนี้ค่าหกนะครับตายหนึ่งแล้วก็ assist ห้านะทำ damage ไป เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับตีป้อมไป สองหมื่นสามพัน นะแทงไป สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วก็เข้าร่วม fight ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.